สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็ไม่ถึงขนาดตื่นเช้าหรอก เพราะว่าพี่น่ะอยากจะมาเก็บพระอาทิตย์ไอ้แดงๆเนาะตอนที่กำลังจะโผล่ออกมาจากโลกเนาะแต่ว่าพี่ก็ตื่นช้าอยู่ดีเนาะก็ทำธุระเสร็จใส่เสื้อผ้าอะไรเสร็จ พระอาทิตย์ก็ขึ้นเร็วซะเหลือเกินเนาะทุกคนพี่ก็เลย <laughs> ไม่ไม่ทันได้เห็นพระอาทิตย์แดงเนาะตอนนี้ก็ไม่แดงแล้วอะค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นจะเป็นสีจ้าแล้วค่ะ พระอาทิตย์ที่นี่ใหญ่มากค่ะ ทุกคนไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ พี่ก็คิดว่าจะตื่นแต่เช้ามาให้ทันพระอาทิตย์ แต่ก็ไม่ทันค่ะทุกคนเนาะมันอยู่แต่ว่าพี่อยากจะทันตอนที่กำลังโผล่ออกมาจากโลกเนาะทุกคน เพราะว่าตอนที่แดงๆยังไม่ทันแรงหรือยังไม่ได้ออกออกแสงจ้านี่ เราจะได้เห็นขนาดของพระอาทิตย์เนาะทุกคน แต่ตอนนี้ก็สายแล้วค่ะ ก็เลยมองก็ไม่เห็นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแสงอาทิตย์นี่จะส่องมาที่กล้องของพี่เนาะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าพี่ก็ไอ้ลุกมาทันพระอาทิตย์อยู่ดีเนาะเพราะว่าพี่ก็ทำนู่นทำนี่กว่าจะใส่เสื้อกว่าจะแพ็คตัวเองเสร็จเนาะทุกคน <laughs> มันก็พระอาทิตย์ก็เลย ขึ้นสูงเลยเนาะพี่ต้องใส่อย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ก็บวกสองแล้วนะคะ พี่ก็ยังหนาวอยู่และมือไม้พี่ก็ชาเนาะพี่ก็จับถุงมือมาผิดซะด้วยสิ มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะแต่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้พี่จะได้กดโทรศัพท์ได้เนาะเพราะว่าถ้าใส่ถุงมือนี่พี่จะกดโทรศัพท์ไม่ได้เลยค่ะทุกคนเนาะวันนี้พี่ก็มีเรื่องราว เอ่อเกี่ยวกับ ชีวิตของเมียฝรั่งเดนมาร์กแล้วก็ฝากถึงญาติญาติที่อยู่ทางเมืองไทยด้วยนะคะว่าไอ้คุณอะ รู้ได้ไงและคุณ รู้หรือว่าญาติของคุณที่ได้ผัวฝรั่งอยู่ที่เดนมาร์กน่ะเขาอยู่สุขสบายดีนะคะ หรือว่าไอ้เขาร่ำรวย หรือว่าหาเงินหาทองคล่องเหมือนที่หลายๆคนพูดและก็หลายๆคนก็อิจฉาบรรดาเมียฝรั่งนะคะทุกคน แต่พี่ขอบอกเลยนะคะว่าชีวิตของเมียฝรั่งที่อยู่ที่เดนมาร์กนี่มีหลากหลาย หลากหลายเหลือเกินค่ะทุกคนนะ บางคนก็ได้โชคดีมีสามีรักเนาะแล้วก็ดูแลเขาดูแลลูกดูแลครอบครัว แต่บางคนเนี่ยสามีเอาเรามาเป็นขี้ข้าค่ะทุกคน แล้วก็ยิ่งญาติสามีด้วยนะ ถ้าสามีไม่รักเรานะญาติมันยิ่งเกลียดเราเลยค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่จะเล่าชีวิตของไอ้ เมียฝรั่งเดนมาร์กนะให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ถ้าทุกคนได้ยินมาจากคนนู้นคนนี้คนนั้น ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าได้ยินจากญาติของคุณเองนะ เพราะว่าถ้าคุณมีญาติเอ่อที่เขาได้ผัวฝรั่งนะคะ คุณต้องเอ่อ ดูให้แน่หรือว่าเอ่อศึกษาให้แน่ว่า มันจริงหรือที่มันร่ำรวยหรือว่ามันโชคดี มันจริงหรือ นะ ทุกคนพี่จะบอกให้เลยชีวิตเนี่ยที่มาอยู่ที่เดนมาร์กเนี่ยและก็ได้แฟนเดนมาร์กเนี่ยบางคนนะคะ หรือว่าคุณ เอฟ ซี ที่คุณดูคลิปพี่อยู่ ถ้าคุณโชคดีที่มีแฟนฝรั่งน่ะ คุณก็ก็เข้าใจนะ พี่ก็ยินดีกับคุณด้วยนะ แต่ว่าบอกญาติญาตินะคะว่าคุณอย่าคิดว่าญาติคุณที่ได้ผัวฝรั่งน่ะ อยู่เดนมาร์กนะร่ำรวยหรือหาเงินคล่องตัวหรืออะไรนะคะ ญาติของคุณนะอาจจะมาลำบากกว่าอยู่เมืองไทยก็ได้ค่ะ และพี่ก็อยากจะฝากญาติว่าไอ้คุณอย่าดูดเลือดเขานัก อย่าดูดเงินเขามากนัก อย่า บอกเขาว่าส่งเงินมาส่งเงินมา เดี๋ยวกูจะทำนู่นทำนี่ให้มึง แล้วก็ไปติดหนี้ยืมสินก่อน แล้วก็ให้ญาติที่ได้แฟนฝรั่งส่งตังค์ให้ ทั้งๆที่เขาน่ะ ทำงานอะไรคุณก็ไม่รู้เลย และเขาน่ะ ก็เหมือนกับเมืองไทยนั่นเลยค่ะ เขาทำเงินเดือน และกว่าจะได้เงินมาแต่ละเดือน เขาก็ต้องใช้จ่ายเนาะ และคนที่นี่นะคะ ถ้าเป็นแฟนฝรั่งบางคนนะคะ ก็จะให้เราช่วยจ่าย และดีไม่ดีเราจ่ายทุกอย่างเลยค่ะ นะ ถ้าเขารู้ว่าคุณมีตังค์เยอะกว่าเขาหรือว่าทำงานได้เงินเยอะกว่าเขา เขาจะให้เราจ่ายทุกอย่างเลยค่าบ้าน ค่าน้ำค่าแม้กระทั่งค่าอาหารนะคะ แล้วฝรั่งบางคนนี่ก็เอาเปรียบมาก เงินเดือนของเมียมานี่เขาจะหักเกือบหมดเลยนะคะ แทบไม่ให้เหลือเลย นะคะ พี่ก็เลยอยากจะฝากถึงญาติญาติที่อยู่เมืองไทยนะคะ ว่าให้คุณเข้าใจคุณที่ได้แฟนฝรั่งอยู่ที่เมืองนอกบ้าง ไม่ใช่ว่าคอยแต่มาดูดจอยแต่มาจี้ ผัวมึงไม่ดีมึงก็ทิ้งไปหาผัวใหม่ ไม่ใช่เดินและเปิดกะลาเห็นนะคะ ถึงจะได้ เดินหาฝรั่งแล้วก็เปิดกะลาก็ เออไอ้นี่ดีใช่ไหมเออเอาอันนี้ อันนี้ไม่ดีทิ้งอันนี้ไปเปิดกะลาใหม่ มันไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ทุกคน และพี่คิดว่าบรรดา เอฟ ซี ของพี่หรือ เอฟ ซี ของคนอื่น ทั่วโลกก็คงจะรู้นะคะว่า เมียฝรั่งน่ะ บางทีน่ะ ชีวิตลำบากยิ่งกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ นะ และก็ต้องมาเป็นขี้ข้าฝรั่งและและสิ่งที่พี่ไม่เข้าใจก็คือว่า แล้วทำไมต้องมาลำบากลำบนอยู่กับไอ้ฝรั่งที่ มันเอาเปรียบเราด้วยเนาะ บางบางครั้งนะพี่ก็โมโหนะที่เขามาเล่าชีวิตของเขาให้พี่ฟังเนาะพี่บอกว่าแล้วทำไมคุณมาทนอยู่กับมันทำไม บ้านเราก็มี เนาะทำไมไม่กลับไปบ้านเราไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเราซะ เนาะอย่างน้อยเราก็มีที่ดินนะอยู่บ้านเราเนาะถึงจะไม่มีเงินใช้ เราก็มีที่ดินมีบ้านอยู่นะแล้วคลิปนี้พี่ก็ขอฝาก ถึงบรรดาญญาติญาติที่อยู่ทางเมืองไทยด้วยนะคะคุณอย่าคิดว่าไอ้เฮ้ยมันอยู่เมืองนอกสบายจะตายกินสบายอยู่สบายคุณไม่รู้เลยว่าชีวิตเขานะเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้ว แล้วพี่ก็อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ อ้าวลืมแล้วแล้วพี่ก็อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งคือว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ญาติของคุณและไอ้ที่คุณบอกว่าฝรั่งมันไม่ดีก็ทิ้งมันสิแล้วก็หาใหม่ คุณอย่าอย่าคิดว่าเขาไม่อยากจะทิ้ง นะคะ แล้วก็ไปหาใหม่แล้วไปหาที่ไหนล่ะคะไปหาที่ไหนล่ะคะ ไม่ใช่ว่า ฝรั่งมันจะเห็นเราแล้วมันจะเอาเรานะคะหรือว่าอยากจะแต่งงานกับเราไม่ใช่นะคะ แล้วว่าเราจะทิ้งไอ้คนนี้เราจะทิ้งเขาได้เหรอในเมื่อเขาเป็นคนการันตีคุณ การันตีให้คุณอยู่นี่ถ้าไม่มีเขาการันตีคุณน่ะ คุณน่ะ จะได้อยู่ประเทศเขาเหรอมันไม่ใช่มาถึงแล้ว มีเงินแล้วก็อยู่เหมือนคนที่เขาเข้าไปในเมืองไทยคุณมีเงินคุณอยู่ตรงไหนก็ได้คุณซื้อบ้านแล้วคุณอยู่ตรงไหนก็ได้มันไม่ใช่เดนมาร์กนะคะถ้าคุณไม่มีใบอยู่คุณจะอยู่ได้ไง เดี๋ยวคุณไม่มีที่อยู่คุณจะอยู่ได้ไงตำรวจเขาก็มาจับคุณส่งไปแล้วส่งกลับบ้านคุณแล้วใช่ไหมคะ นะคะ พี่ก็ อยากจะบอกญาติญาติของเพื่อนหรือว่าญาติญาติที่มีแฟนฝรั่งอยู่เมืองนอกนะคะคุณคุณจะรู้ว่าชีวิตที่อยู่ที่นี่นะลำบากมาก นะคะบางคนนะกินข้าวเสร็จยังไม่ทันอิ่มเลยค่ะผัวมารีบเอาข้าวลงถังขยะเลยค่ะเพราะว่า เขาจะให้กินข้าวพร้อมกันค่ะคุณจะทำกินคนเดียวไม่ได้มันต้องช่วยกันประหยัดมันต้องกินพร้อมกันกินพร้อมหน้าพร้อมตากันจะมาแอบกินคนเดียวไม่ได้นะคะ ชีวิตของเมียฝรั่งนี่โอ้โหพี่เห็นนี่น่าอนาถมากบางคนเนี่ยน่าอนาถมากค่ะทุกคน น่าสงสารมากแต่เขาอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าเขากลับบ้านแล้วเขาอายคนหรืออะไรทำนองนี้เลยพี่ก็ไม่เข้าใจบางทีนะพี่ฟังเขาพี่ก็เครียดเนาะอ่าคลิปนี้พี่ขอขอฝากแค่นี้นะคะคลิปยาวๆเลยค่ะเนาะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าพี่ ไอใช้อารมณ์ไปหน่อยเนาะพี่ก็ไอสงสารและเอยเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกเนาะทุกคนแล้วก็ญาติญาติก็ไม่เข้าใจเนาะก็จะให้แต่เขาหาผัวฝรั่งใหม่แล้วก็ทิ้งไอ้คนนี้หาคนใหม่มันไม่ได้หาง่ายๆหรือเดินแล้วเปิดกะลาแล้วก็หยิบเอามานะ มันไม่ใช่ง่ายนะคะโอเคค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนเรื่องดีๆสาระดีๆ พี่จะเอามาเสนอและเอามาเล่าชีวิตของไอ้คนที่นี่ให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นกันนะคะ ทุกคนนะและจะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องไปนั่นญาติ มีญาติที่ได้แฟนฝรั่งก็อย่าไปไปด่าว่าให้ทิ้งผัวและหาผัวใหม่นะคะ ถ้าเขาหาได้นะเขาก็ไม่มาอยู่หรอกค่ะ ถ้าคนมันไม่ดีฝรั่งมันไม่ดีเขาก็ไปหาใหม่อะไรแต่ว่าเขาก็หาไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาก็ต้องพึ่งฝรั่งนั่นแหละ ถ้าไม่งั้นเขาก็ไม่ได้ใบอยู่อยู่ที่นี่เนาะทุกคน หรือไม่ก็ไม่ได้ใบ ใบพักอ่ะเขาเรียกว่าใบพักเนาะ โอเคค่ะทุกคน พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark พี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย